เซียไหนที่เขาเอาหลักการศาสนาอิสลามไปสอนในทางที่ผิดผมก็พยายามที่จะ ตอบให้ถูกต้องเพราะว่าการที่น้องคนหนึ่งไปต่อว่า ย้ายได้ ย้ายอิสลามได้ย้ายอิสลามไปศาสนาพุทธได้ แต่บาปไม่ติดตัว บาปนั้น จะติดจะบาปนั้นจะไปอยู่ที่ศาสนาใหม่ ซึ่งเป็นการบอกที่ผิด เป็นการบอกที่ผิดน้องคนนี้เขาเหมือนกับว่าเขาเรียนเรียนทาง Google เรียนทางหนังสือทาง Google ที่จริงการที่ศาสนาอิสลามจะ ย้ายได้ก็คือก็ต่อเมื่อเขาตกมุตตัดตกมุตตัดก็คือการตกศาสนานะครับ ที่จริงเขาอาจจะย้าย ไปแต่งงานกับพุทธโดยที่เขานั้น อยากไปอยู่กับผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ต้องการมีความสุขกับกับศาสนาพุทธ ยอมทิ้งอามานศาสนายอมทุกอย่างยอมทิ้งทุกอย่าง เพื่อที่จะไปอยู่กับ แต่แต่หัวใจของเขาอ่ะบางทีเขาอ่ะไม่ได้ศรัทธาต่อศาสนาพุทธบางทีเขาศรัทธาต่ออัลลอฮฺตะอาลาอยู่นะครับ ผมว่าจริงแล้วคนเรามันก็บาปอยู่แล้วอะนะใช่ครับ ที่นี่เพิ่งจะอาซานครับพี่น้อง ที่นี่มากัดจะที่มากัดผมอยู่ที่ศูนย์มากัดก็จะอาซานช้านิดนึงนะตอนนี้อีกห้านาทีจะกอมัดอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวผมจะลงไลน์นะอินชาอัลลอฮ์ <laughs> ขอบคุณครับที่ที่ที่ถามผม ผมรู้เวลาดีครับก็คือที่นี่จะละหมาดช้านิดนึงแต่ที่อื่นละหมาดเร็วเข้าใจครับ อืม ก็งั้นก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับติดตามใหม่แล้วก็อินชาอัลลอฮ์ผมจะไม่ไม่ไม่ลดในการลงคลิปในเรื่องศาสนาเข้าใจนะครับการลงคลิปเรื่องศาสนามันจะเป็น มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับที่ทุกคน ที่ทุกคนฟังแล้วบางทีก็มีดราม่าผมเข้าใจแต่ผมก็พยายามให้ทุกคนรักกันนะครับไม่อยากให้เกิดทะเลาะกันในเรื่องศาสนาบางคนบอกว่าที่นี่เมืองไทยนะ ทำไม เป็นอิสลามทำไมมาอยู่เมืองไทยทำไมที่นี่เมืองพุทธ ก็ มันเป็นประเทศไทยเข้าใจครับมันเป็นเมืองพุทธก็เข้าใจแต่ว่าประเทศไทยคือไม่ได้บังคับให้ต้อง เอ่อ ต้องศรัทธาในศาสนาพุทธศาสนาเดียวคือ อิสรภาพให้ให้กับการ นับถือศาสนา ฉะนั้นครับพี่น้องที่มีเกียรติทุกๆที่ก็มีมีมีสถานสถานที่ประกอบศาสนกิจของเขานะครับที่ศาสนาคริสต์เขาก็มีโบสถ์ของเขา นะครับศาสนาอิสลามก็มีมีมัสยิดของเขาศาสนาพุทธก็มีวัดของเขาไว้ปฏิบัติศาสนกิจของเขาฉะนั้นเราก็อย่าล่วงเลยนะครับผมก็ไม่พยายามที่จะล่วงเลยนะครับไม่ล่วงเกินกับพี่น้อง แต่คลิปนี้อาจจะเป็นประเด็นนิดนึงที่ทำให้พี่น้องไม่พอใจนะครับส่วนมากจะเป็นพี่น้องทางศาสนาไม่พอใจก็เข้าใจอย่างนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับบางประเด็น นะครับที่ทำให้พี่น้องโกรธเคืองนะ ผมก็ไม่ ไม่ อย่าว่าผมแล้วกันนะผมพยายามที่จะโพสต์ให้พี่น้องเข้าใจ อยากจะโพสต์ให้คนที่กำลัง โพสต์ให้คนที่กำลังคบกันอยู่ คนที่กำลังคบกันอยู่พุทธกำลังคบอิสลามอิสลามกำลังคบกับพุทธอยู่ให้เข้าใจตรงนี้เอง ว่าคุณจะต้อง มาเรียนรู้หลักการของศาสนาอิสลามคุณจะต้องมา มาศึกษาอิสลามก่อน ก่อนที่คุณจะมาแต่งงานกับอิสลามคุณจะต้องเข้ารับอิสลามก่อน โดยที่ไม่บังคับ จะไม่มีการบังคับคนที่เข้ารับอิสลามคือส่วนมากจะไม่มีการบังคับกันนะครับ จะไม่มีการบังคับกัน คุณเข้าคุณต้องเข้าด้วยหัวใจนะครับคุณต้องศึกษาก่อน การที่เข้าการที่เขาจะเข้าอิสลามบางทีบางทีหัวใจของเขาอาจจะไม่อยากเข้าอิสลามก็ได้แต่การ เข้าอิสลามของเขาเขารักผู้หญิงอิสลามเขารักผู้ชายอิสลาม เขาเขาเข้าอิสลามด้วยกับรักผู้หญิงเขาเข้าอิสลามด้วยกับการที่เขารักคนรักของเขา อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาคิดตรงนั้น หลังจากนั้นอยู่ที่วัลลอฮุอัลลัมอยู่ที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะให้เขาได้รับทานนำหรือไม่อยู่ที่ครอบครัวของมุสลิมจะสอนศาสนาให้กับเขาตรงเนี้ย โดยนี้ครับพี่น้องที่มีเกียรติก็อัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณครับที่ชอบทุกคลิปผมเลยนะ